สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ทีมงานของเราเดินทางมาบ้านต่างอะไร มาต่างเมืองมาเมืองนองเขตเมืองนองบัดนี้ มาต่างอะไรมาบ้านหมู่บ้านชนบท อ่าตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวขึ้นบักข้ามเรือไปฝั่งพู้น มันเป็นน้ำเซข้ามทางเนาะพี่น้อง เป็นน้ำเซตัด เราสิเดินทางไปต้องข้ามต้องข้ามน้ำเลยเขามีบักให้ เอาเราไปติดตามเบิ่งเลย ถึงแล้วถึงแล้ว บรรจุได้สี่คัน
เออบ่ติไหนขึ้นบ่เป็นนี่ล้มตกย้อนนะเจ็บย้อนนะ
หนาวอะ
จับรถไว้ได้อบัดนี้เนาะ
เรืออัตนอเลย
ฮะ
เข้ามานี่
บ่ไปอยู่พุ่นบ่บ่ได้จับรถไว้เนาะ
ยับยับ
อ๋อไปจับก็ได้
จับ โอ้โหได้บ่เคยขี่เลย
เออ
น่านะ ไปอัดไปออกอยู่กับรถห่างกับรถ
อ่าบักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ขึ้นเลยบ่ จาน มาเติมอีกคันหนึ่งคน มาเติมอีกคันหนึ่ง คันเล็กคันเต้าก็จะติดกัน เต็มรถเต็มคันเต็มเรือรถ
นะวันนี้เพิ่นก็ดึงแล้วบัดนี้
ไปเดินทาง
ไงไงอย่าไปดึง
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ดึงมันแอบตีอยู่ดึงสาว
ว่าเดินทางว่าเอามือดึงเนาะแม่ หัวหน้าก็ใส่จักก็ว่าเจ้าก็ บ่ใส่เอาศพมือเลยเราดึงเอาตามศพ
ใส่ชุบมือมันยาก
ยากเนาะ
ยากบ่
เสือกนี่ก็เสือกขนาดนั้น
สาวเอาสาวเอาเด้อนี่เพิ่นสาวเสือกเอาเด้อ
เอาก็พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศแบบ บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นเนาะ บรรยากาศอยู่ใน ทำอะไรท่านผู้ชม
การเดินทางไปบ้านตังอะไร
แขวงสะหวันนะเขต เห็นหอยเสือครับ ยังก็ ลืมหอยเสือ หิน มีหอยเสือ ตรงนี้มีห้อยเสือ
โอ้
มีหอยกันแน่ ห้อยที่ตะเกาเลย
เออ
ไปนอกยังเลย
โอ้ลมแรงเรียบเลย คักเลยบรรยากาศนี่พี่น้อง
อะไรหมดกล้องปะ
ต๊อบขักอยู่เนาะมองล่างตัวมองตักน้ำ
ก๊อกน้ำเลย
เต็มเลย
อ้อ
โอ้เพิ่นมาตักน้ำเนาะ
เปิดบ่ว่าละสบายสะดวกเนาะ
เปิดน้ำนั่นแหละ
โอ้สบายสบาย
สบายแต่ผมเชื่อถ้าว่าตอนแรกนี่มัน
เอาปิดปิดปิด
เออเปื่อนเบิด
เปิด
เปื่อนห้อย
เออ
โอ้ย
เปื้อนหมดแล้วเสื้อข้อย
ไปลิ้นบุญบ่ บ่ได้ไปลิ้นบุญ
ไปห่างมาห่างมา
มาแล้ว
แม่
มาไวแท้
บุญจะลงแล้วบ่
อยู่ใช้บุญ
เอ้า <laughs> ว่าจนไปหากนมาเพิ่นบุญตัวใด
แหล่งข่าวบ่ถูกต้องหรอบ่นี่ บ่บ่จิ๋ว
ฮะ
แหล่งข่าวบ่ชัดเจนบ่เนี่ย
บ่แบะแบะอันดับเรื่องไม่อาลวิญญาเนาะไป
บุญ
เออ
อาหรืออาลปอบุญบ่แบบว่าให้ให้ดอกอาลเนาะดอกบุญกี่
เออ
กับบ้านลาวบ้านลาวอยู่นี่
ข่อยกับบ้านข่อยอยู่นี่
มันบ่แม่นอุ่นอันนั้นอันนั้นบุญจุ
กินข้าวง่ายบ่
แม่น
กินงะเขาเอิ้น
กินงะเออเพิ่นเขาว่าบุญแล้วเพิ่น
แล้วเราบอก
ยัง
บ่ฮู้เนาะ
มื้อนี้น่ะคังมื้ออื่นน่ะกิน
นี่ละขัง ขังยังขังใกล้ไว้บ่
แนวใดขังแปลดู
เอางัวไว้
แปลดูทีมงานเรา
<laughs> ทางแบบไม้กระบากอันนั้นคืออันที่แบบอันนั้น ลาวแบบว่าเขาอัดประตูเหล้าหั้นนะ
อ๋อมื้ออื่น
โอ
เออ
เปิด
อ่ามื้ออื่นแล้วเปิด
้ คันที่ผู้ไทยก็เฮ็ดสู่ขอนเข้าก็เปิดเล้าเข้าแม่นบ่
แม่น
อ่า
อา
ฮีดเราลุ่มเฮาละบุญของเขา
ให้
แม่นประมาณนี้แหละ
มาตักน้ำไหมเนาะ
เราโอ้ยเลยอัดเราเข้าไว้
มาตักน้ำกินบ่ล่ะ
แม่
น้องกินบ่เนี่ย
น้ำกิน
จำกิน
น้ำลิ้นท่านผู้ชม
กินน้ำนี่เลยบ่เนี่ย
แม่นกินน้ำอันนี้แหละ
บ่ได้ต้มบ่
บ่
โอ้
บ่น้ำลิ้นจาก
น้ำริน
บ่บ่เจ็บท้องบ่ กินได้เนาะเคยกินเนาะ
ก็เคยกินอยู่
เคยกินตลอดนั่นแหละ
กินตอนนี้
เคยกินอยู่
ชื่อ
เคยกินอยู่นี่
เจ้า
มันส้มส้มบ่
เจ้าซื้ออะไร
ชื่อเพชร
ชื่อ ชื่ออะไรก็
ชื่อเพชร
เพชร
เพชร
น้องเพชร
น้องเพชรสาวเราใต้
สาว เผ่าตะโอ๊ยเนาะ
แม่น
สาวตัง
บ้าน
สาวอะไรเนี่ย
ตั้งอะไรเหนือเนาะ
โดย
โอ้อยากไปเยี่ยมยามทำข่าวเฮือนซานบ้านซองน้องเพิ่นเด้เนาะเป็นไงเนาะอยากทำความรู้จักหน้าให้บ่าว
โอ้งามเลยเฮือนตัวนี้ มุงด้วยหญ้าพี่น้องแอ้มด้วยไม้แป้นเศษไม้เศษ เป็นมีเดินมีต้นมะพร้าวเป็น มุมที่งามเนาะพี่น้อง โอ้หมู่เจ้าบ่นี่แทน
แม่นหมู่บัดนี่
ชื่อได้นี่นะ
ซื้อแพง
เพลง
แม่นสาวแพง
ผู้นั้นเด้
วันก็
<laughs>
กอดซื้อกอด อากอด
น้องกอดน้องเพลง
แม่น
สาว หมู่สาวในชนเผ่าตะโอ๊ยพี่น้อง สาวบ้านตังอะไร
ก็ดูนี่อะไรที่ มันขึ้นเลยมันหาเอง
ลืมให้เลยมาบึ้ง
น้องน้องเพลงมีมีแฟนแล้วบ่
สุดสุดสุด
อืม
สุด
ไหนมีแฟนหรือโสด
โสด
อ่าโสด
สาวโสด
สาวโสดประจำบ้านวะ
สาวข้างบ้าน
อายุจักปีละ โอ้ก็มานั่งเบื้องบ่มีควันกว่า <laughs> น้องเพลงเนาะน้องเพลงสาวบ้านตังอะไร บ้านนี้มีแต่ผู้สาวงามๆเนาะ
มีแต่สาว
งามไหมเอออมปุยเด้อ
<laughs> แม่นหยังก็
บ่ได้อาบน้ำมันว่า
<laughs> ผู้สาวบ่อาบน้ำบ่ <laughs> โอ้สาวงามบ่อาบน้ำบ่นี่ สิแม่นเพิ่นลิ้นม่วนเด้เมื่อวานนี่บุญ เมาบ่จัก อ่าเอาขอบใจขอบใจ อ้าโตสาวเพชรเพิ่นยังเฮ็ดคักเอาเป็นกระตุกเลย
อ๋อจื้อบ่
ลึกอีหลี ซาวลิตรพุ่นเด้อพี่น้อง น้ำสร้างเลยเนาะ
ทีมงานตื่นสวย
มือว่าบ่นี่มือบ่
เมื่อเลยล่ะเออจะไปย่านเขา
ให้อ้ายหาบซอยบ่ หึ อ้ายหาบซอยบ่
บ่เป็นหยังเอาเลย
ป้านี่แหละอ้ายล้างหน้าแล้วอ้ายหาบมือให้
น้ำใสผัก
ใส่คักวะ หลอกลวงผู้
มุมทางหน้าเนาะเรือนเพิ่นนี่ ทรงเก่าทรงเก่ามีหยัง นกพร้อม มีมะพร้าวห้อยลุย อร่วยภาษาต่างภาษาท้องถิ่นเพิ่นเอิ้น ภาษาเราเอิ้นว่าหมากน้ำเต้า
ทั่วเลยเลยไง เนี่ยในครัวเลยอะไรละเฮอ
หายใส่กระตุกเนาะ
ชื่อยังเนาะ
ซูเปอร์
ชื่ออะไรก็
ซูเปอร์
ชื่อเธอ
แมน
นางเธอ
ซื้อ ซื้อก็ซื้อเพ้อ
แช่โยเปียเนโอเปียทุก
โอ้หมากน้ำเต้านี่ของเอื้อยเพิ่นเนาะ
ชื่อชื่อชื่อเจ้าได้ชื่อแล้วเจ้าน่ะ
ก็พายะดังเอา
โพกับเพอ
คือก็คือสองพี่น้องบ่
แค่มาสองไม่น้องแล้วเนาะ
สองป้ายเนี่ย
เอ้พวกเพิ่นมาตักน้ำแล้วก็ถึกว่า
โอ้มาหลายบ่
อะไรนี่แช่เนี่ยเราช่วยให้เรา
บ่ไหวบ่ไหว
แห้งตอนแรกแห้งเย็นเย็นไปเย็นไป
แม่นเลย
อากาศเย็นน่ะเลยแถวนี้
อ่าเย็น อ่า สบายดีไหมเท่าบันชวนบันชวนบ่ไปทางนี้
มันชวนคือกันบ่
บันชวน
ชวนมันชวน
มันชวนเออ
คือกันเนาะ
จุดไรไทยกู
โอ้
ว่าล่ะเย่ไทยกูกูตะลุ
เออ
อ้าว เพิ่นเกลือเป็ดอยู่
ไม่เท่าเพิ่นเกลือเป็ดเพิ่นเพิ่นอายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
<laughs> โอ้เฮือนเพิ่นก็ได้เอาหมากน้ำเต้าหายน้ำพี่น้อง
หลายตุกเนาะเจ้าเนาะเอาหลายตุกขนาด
มื้อแลงเขามาอาบ
หลายตุ๊กหลายคนกิน
จะบ่น่ะ
ก็ได้อาบนี่แล้วเฮากันเนาะ
อาบเซบ่ไหวเด้อตายเด้อ
แต่มื้อแรงก็ทีมงานของเฮาก็มาอาบนี่
อยู่ดียังบัก
บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องอากาศหนาวลมแรงเขตนี้ เป็นบรรยากาศในหมู่บ้าน ของบ้านแก้งอะลองเมืองนองแขวงสะหวันนะเขต ทริปพาเที่ยวเนาะอ้อมเมืองนอง ครั้งนี้ เราเดินทางมาฮอดบ้านแก้งอาล่อง แล้วก็หาชมวิถีชีวิตของชาวบ้านเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านนี้